เฉียวชิงอี้ไม่เป็นไรแค่ถลองนิดหน่อยเองนายสบายใจได้อยู่กับนั้นอวีเธอบอกนายกี่ครั้งแล้วห้ามสูบบุหรี่บ้านฉันอาวีไม่ชอบกิ่นบุหรีโ่โอเคโอเคเขียวใจเมียจริงว่าแต่ทิวไล่นายรับเฉียวชิงอี้มาอยู่ข้างๆก็นึกว่านาจะเปลี่ยนใจซะแล้วไม่มีทางหรอกเฉียวชิงอี้ฉันก็แค่เอาไว้ข้างตัวแต่อาวีตั้งหางที่ฉันรักเนี่ย แต่คนที่แต่งงานกับนายจริงๆคือเฉียวจิงอี้จะทำยังไงเลยเฉียวชิงอี้เป็นแค่งเงาตำแหน่งภรรยาถือเป็นการชดใช้ให้เธอมีเพียงอาวีที่ควรได้รับความรักจากฉันอย่างเปิดเผยนายช่วยปิดบังต่อไปเถอะนะคืนนั้นอวีรู้เรื่องนี้เข้านายเอ่อตายต่อหน้าเธอเธอก็ไม่มีวันหันกลับมาต้องไม่มีวันให้เธอรู้เด็ดขาด ซินอีเฮิงความรักของนายก็คือการหลอกฉันให้ฉันเป็นเมียน้อยตลอดไปในเมื่อนายจะหลอกฉันทั้งชีวิตงั้นฉันจะทําให้นายรู้ว่าการไม่มีวันหันหลังกลับมาที่แท้จริงมันเป็นยังไงแต่งงานมาสามปีถึงได้รู้ว่าทะเบียนสมรสเป็นของปลอมฉันยังมีสถานะโสดอยู่เพื่อแก้แค้นการหลอกลวงของเซินอีเฮิงฉันตัดสินใจทําเรื่องเพิกถอนตัวตนและเปลี่ยนชื่อใหม่ซะคุณผู้หญิง คำขอเพิกถอนตัวตนและเบี่ยดชื่อของคุณจะดำเนินการเสร็จภายในสองสัปดาห์ครับได้ค่ะสันอุยเฮงอีกสองสัปดาห์ไม่ว่านายจะพลิกแผ่นดินหาก็ไม่มีวันเจอฉันอีกแล้วเอาวีเอาวีเธอไปไหน ทำไมเพิ่งกลับฉันตามหาเธอตั้งหลายชั่วโมงแทบพลิกเมืองหาแล้วแสดงออกว่ารักฉันขนาดนี้แต่กลับแต่งกับผู้หญิงอื่นแล้วหลอกฉันตั้งสามปีฉันไปช็อปปิ้งมาลืมบอกนายโทษทีนะขอโทษทำไมฉันไม่ได้โกรธเธอแค่เป็นห่วงนะอาวีมานี่ สองวันก่อนเธอเพิ่งบอกว่าอยากกินซี่โครงหมูเปรี้วหวานกับปลากระพงนึ่งใช่ไหมฉันเตรียมไว้ให้แล้วนะลองชิมดูสิวีเหงิงนายเป็นประธานบริษัทพันล้านแต่มหัดทำอาหารดูแลฉันเองเอาใจใส่ทุกอย่างฉันมีค่าพอให้รักเหรอแน่นอนอวีถ้าไม่มีเธอฉันคงอยู่ไม่ได้แนะ่อีกอย่างโชคชะตาของเราก็ถูกผูกไว้ตั้งแต่สิปีก่อนนะ งั้นนายมีแค่ฉันคนเดียวเหรอแน่นอนสิฉันสาาบาลอาวีเธอคือคนเดียวของฉันภรรยาคนเดียวและรักคนเดียวของฉันอาวีพอดีมีเรื่องที่บริษัทอาจต้องกลับไปก่อนงั้นเธอกินข้าวก่อนเดี๋ยวฉันมา ยกลับมานะนี่น่ะเราที่บอกฉันเป็นคนเดียวของนายถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้ทะเบียนสมรสเปียกกาแฟาจนเละนายก็คงหลอกฉันแบบเลือดเย็นจนเป็นใหญ่หน้าโง่งไปทั้งชีวิตกันพอดีแนะ่ ประธานเสริญครับขออาภัยจริงๆเราดูแลคุณเฉียวไม่ดีพอถึงได้เกิดลื่นล้ลมในห้องน้ำเดี๋ยวทางเราจะหาคนมาดูแลเพิ่มจะได้ไม่เกิดเรื่องพลาดแบบนี้อีกครับขอเตือนไว้ถ้ามีคราวหน้าอีกโรงพยาบาลน,นี้ถูกปิดแน่ครับเราจะระวังมากกว่านี้แค่เธอถลอกนิดเดียวก็ทําทให้คุณกังวลถึงขั้นจะถล่มโรงพยาบาลแล้วเป็นไงยังเจ็บอยู่ไหมฉันผิดเอง ถูกรถชนก็แล้วยังอาบน้ำเลื่อนล้มอีกทำให้คุณไม่มีเวลาไปอยู่กับคุณนานถ้าเกิดเธอคิดมากจะทำยังไงดีฉันนี่มันตัวสวยพูดบ้าอะไรช่วงนี้รักษาตัวให้ดีฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนะแล้วคุณนานล่ะเดี๋ยวฉันเคลียร์เองเธอไม่ต้องห่วงฉันก็แคเเ่เราเป็นสามีภรรยากันเราเป็นสามีภรรยากันฉันอยู่ข้างเธอถือเป็นเรื่องธรรมดานะ สามีภรรยาช่างรักกันเหลือเกินต่อไปห้ามพูดเขาว่าเป็นตัวซวยอีกลูกป,ประคำนี้ฉันใส่มาตั้งเจ็ดปีเธอใส่ไว้นะจะได้ปลอดภัยและสมหวังหวีหงนายดีจริงๆตอนที่ฉันอายุสิป เดินสาเก้าคุกเขา่าเดินเก้าวก้าหมอบกราบจนหัวเข่าเลือดซึมฝ่ามือก็ทะลอกกว่าจะได้ลูกประคำเส้นนี้ที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วอาวีบ้าไปแล้วเหรอใครใช้ให้เธอทรมานแบบนี้แทนเจ้าอาวาดบอกลูกประคำเส้นนี้จะคุ้มครองให้นายปลอดภยัยอายุยืนยาวอาวีฉันจะใส่มันไปทั้งชีวิตตลอดเจ็ดปีมานี้นาาไม่เคยถอดลูกประคำออกแต่ตอนนี้ นายกลับให้ผู้หญิงอื่นใส่แทนทั้งชีวิตที่นายว่าก็แค่เจ็ดปีเท่าน,นั้นเองที่รักที่บริษัทมีงานด่วนฉันต้องไปต่างประเทศไม่กี่วันอย่ากโกรธนะเดี๋ยวกลับมาชดเชยให้ นายจะไปทํางานกี่วันหรือไปอยู่กับเมียไม่กี่วันกันแน่ช่างเถอะอีกไม่นานก็ลาขาดแล้วอดทนไว้ละกันที่รักผมกลับมาแล้วอวีดูนี่สิดอกไม้ที่เธอชอบที่สุดแถมยังมีเค,ค้กของโปรดเธอด้วยงานที่บริษัทเยอะจนยุ่งสุดๆ แล้วต้องไปทำงานเมืองนอกไม่มีเวลาอยู่กับเธออย่ากโกรธเลยนะเปล่าไม่โกรธหรอกงานสำคัญกว่าตอนนี้ไม่ยุ่งแล้วเอาวิงานต่อจากนี้คือปลอบใจเธอไปไปเปลี่ยนชุดนะฉันเตรีมยมเซอรไพร์ไว้ให้ คุณสนใจกว้างจริงๆเพื่อคุณหนาถึงเหมาถงดนตรีเลยได้ข่าวว่าจ้างวงดนตรีตัวท็อปจากต่างประเทศที่เธอชอบมาเล่นเพลงพิเศษเฉพาะเธอทั้งวันเลยวงดนตรีนั้นค่าตัวพุ่งสูงขึ้นมากรอบนี้อย่างน้อยต้องใช้หมื่นล้านไม่แปลกใจหรอกคุณสันรักเมียใครๆก็รู้อยู่แล้วเสันอวีเหิงอยากสร้างภาพลักษณ์แบบนี้เองเหรอปลอยให้ฉันมีชีวิตอยู่ท่ามกลางสายตาที่ใครๆก็อิจฉาให้เฉียวชิงอี้มีตัวตนอยู่บนทะเป็นสมรสกับเขา เป็นอะไรไม่สบายเหรองั้นเราไปกันเถอะได้ตามใจเธอเลยงั้นฉันให้ผู้ช่วยหลีส่งของมาใช่ตอนนี้เลยเร็วเข้าของจะถึงแล้วพิงฉันพักสักหน่อยนะ ถ้าเพิ่งหายดีใครใช้มาฉันบอกให้ผู้ช่วยหลีมาส่งผู้ช่วยหลีเจรจาโปรเจกต์อยู่ฉันกลัวคุณหนานจะเจ็บมากและทำให้คุณดอนานเลยมาส่งให้ค่ะเมื่อกี้ฝนตกหนักมากฉันลืมพกกลมมาด้วยแต่อย่าห่วงเลยค่ะฉันดูแลของที่คุณต้องการไว้อย่างดีไม่เปียกเลยค่ะขอบคุณของมาถึงแล้วผู้ช่วยคุณทำไมถึงเป็นเธอเธอกลับไปจริงเปยตั้งนานแล้วนี่ คือพ่อแม่เธอสุขภาพไม่ดีแถมไม่ค่อยชินกับที่อื่นฉันคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอเลยให้อยู่ต่อฉันไม่รู้เรื่องที่เธอมาเป็นผู้ช่วยฉนนะเชื่อฉันเถอะฉันเชื่อนายอยู่แล้วเดี๋ยวฉันไปด้วยนะ นเธอฝนตกหนักยังมาที่นี่อยากให้ฉันเจ็บใจหรือไงฉันแค่กลัวถ้ารอนานไปคุณหนานจะรู้สึกไม่ดีพอเห็นเธอไม่สบายนายก็ไม่สบายใจฉันแค่อยากให้นายมีความสุขเดี๋ยวทำแบบนี้งั้นอยากให้ทำยังไง ไปอยู่กับคุณนานเธอฉันอยู่คนเดียวได้จริงเหรอคุณนานก็อยู่ข้างนอกถ้าเกิดถ้าเกิดอะไรเธอชอบแบบนี้อยู่แล้วนี่อาวีตลอดชีวิตนี้ฉันจะดีกับเธอเธอคนเดียวเท่านั้นสวนอวีหนายบอกดีกับฉัน คนเดียวตลอดชีวิตนี้แล้วชีวิตของนายมันสั้นขนาดนั้นเชียวเหรอใครกันละนะก็แค่แมวเองไปกันเถอะ ที่รักข้างนอกฝนตกหนักชิงอี้ก็ชอบดูการแสดงดนตรีให้เธอดูด้วยไหมที่รักน่ารักที่สุด ฉันเย็นมากช่วยอุ่นหน่อยได้ไหม <S <S> <S อาวีคอยจับมือฉันไว้ทั้งชีวิตนี้อย่าคิดปล่อยไปนะสุดท้ายนายก็เป็นฝ่ายปล่อยมือฉันไปก่อน เมื่อก่อนเธอชอบเครื่องดนตรีนี้ก็เลยทุ่มซื้อมาให้ชอบไหมคุณหนานครับคุณเสด็จอุตสาห์ตามหาเครื่องดนตรีชุดนี้มานะบางชิ้นประมูลมาเรื่องราคาสูงจากนักสะสมส่วนตัวบางชิ้นก็ยืมมาจากพิพิธภัณฑ์เลยครับอ <het>? นั่นอะไรกันอย่าด <h ats> ชิงชี อาวีอาอปลรอยเจ็บให้ตายเลยบ้าไปแล้วเหรอใช้เดี่ยวสู้30คนราแนก็สู้ไม่ไหวหรอกใครให้นักเลงพ่นเงินระแกเธอปล่อยไว้ไม่ได้เต็ดคานอา่ะอวีตราบใดที่ฉันอยู่จะไม่ยอมให้เธอบาดเจ็บเลย ต้องโทษฉันฉันไม่ควรไปดึงเชือกนั่นถ้าฉันไม่ไปดึงเชือกนั้นคุณหนานก็ไม่เกิดเรื่องลงโทษฉันเถอะจะให้ลงโทษจริงเหรออืมทำผิดก็ต้องรับโทษมีเงินฉันนอนไม่หลับแน่งั้นเรียกฉันที่รักสิอะไรนะเรียกสิที่รักเรียกที่รักแล้วก็ต้องเชื่อฟังฉนนะ ฉันมีวิธีจัดการเรื่องนี้เธอสบายใจได้กลับไปพักผ่อนเธออืมะงั้นฉันกลับก่อนนะอาวีอาวีอาวียังเจ็บตรงไหนไหม ขอโทษนะตอนนั้นชุลมุนมากเลยฉันจำผิดคนแล้เเวเธอจริงอีละเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เป็นความผิดเธอจริงๆฉันลงโทษเธอสถานหนักแล้วงั้นเรียกฉันที่รักสิเรียกว่าที่รักคือการลงโทษเหรอก็จริง嘛ลงโทษสถานหนักจริงๆฉันหิวแล้วอวีฉันฉันหิวแล้ว ได้เดี๋ยวฉันไปซื้อของกินมาให้รอแป๊บนะมีแต่ความรักถึงทำให้คนเสียสติความเกลียดจะทำให้คนทะเลาะก,กันตอนนี้ฉันสำหรับนายไม่รักและไม่เกลียดแล้วยินดีต้อนรับคุณ<ห>นายกลับบ,บ้านค่ะ,คะนายจัดการเหรอ ฉันจัดการเองถึงเธอพักฟื้นที่โรงพยาบาลมาหนึ่งสัปดาห์แต่หมอเตือนว่ากลับบ้านต้องพักผ่อนดีๆเลยมาดูแลเธอออาวีอันนี้ฉันออกแบบให้เธอโดยเฉพาะสซนวี่เหงรักนานวีตลอดชีวิตคุณนายดูสิคะของขวาญที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดเป็นของลิมิเต็ดบางชิ้นคุณผู้ชายประมูลมาด้วยราคาสูงมากนะคะคุณนายโชคดีจริงๆค่ะยังโกรธอยู่เหรออวี ขอสาบานตอนนั้นฉันจำผิดคนจริงๆเอางี้ที่รักบอกมาทำอะไรถึงให้อภัยฉันยอมทำทุกอย่างได้เลยไล่เฉียวชิงอี้ออกไปครอบครัวเธอยากจนพ่อแม่ก็ป่วยทำแบบนี้ใจร้ายเกินไปไหมแต่เมื่อกี้นะียยังบอกยอมทำทุกอย่างแต่ร่างกายเธอคุณฉันคุณสัน มีคนจ้างพวกนักเลงให้จะทำร้ายฉันว่าไงนะเธออยู่ไหนฮัลโหลขอโทษค่ะหมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อใหม่ค่ะเอาวิเฉียวชิวงอี่อยู่ไหนฉันจะรู้เรื่องนั้นได้ยังไงละ่ะสัดวุเหงิงแค่โทรมาทีเดียวก็ร้อนรนขนาดนี้สรุปพวกนายเป็นอะไรกัน นี่มันความเป็นความตายคนเลยนะแต่เธอยังหึงอีกเหรอหึงเหรอนายตังค่ะมาถามเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับฉันด้วยซ้ำานวีฉันบอกว่าลงโทษไปแล้วยังต้องการอะไรจากฉันกันแน่ทำลายศักดิ์ศรีผู้หญิงแบบนี้มันเลวสุดๆฉันถามครั้งสุดท้ายเฉียวชิงยี่อยู่ไหนฉันก็จะตอบครั้งสุดท้ายฉันไม่รู้หรอกเหมือนฉันไม่รู้จักเธอเลย เช็คภาพวงจรปิดหาโลเคชันสุดท้ายของชิงยี่คุณผู้ชายคุณนายเราไปแล้วค่ะไหวไหมคะไปโรงพยาบาลไหมไม่ต้องพันแผลลวกกพอถ้ามีไงกับของพวกนี้คะไม่เป็นไรของพวกนี้ ทิ้งไปให้หมดเธอพวกเธอเอาของของฉันในวิลล่าหลังนี้เก็บมาให้หมดแล้วทิ้งที่ถังขยะไปซะแล้วห้ามบอกอะไรกับเซินอวีเหงิงเด็ดขาดได้ค่ะคุณนายเซินอวีเหงิงรักทั้งชีวิตของนายที่แถมมันสั้นขนาดนี้เองเหรอทิ้งให้หมด งานของพวกเธอเสร็จแล้วต่อไปไม่ต้องมาอีกกลับไปเถอะข้า,ขาความทรงจำที่คิดว่าล้าค่าตอนนี้นายก็ไม่สนใจแล้วฉันจะเก็บไว้ทำไมปล่อยให้เป็นขยะอยู่ในถังไปเถอะคุณเซิคุนร้ายถูกจับมาแล้วนี่คือหัวหน้านักเลงที่คุณหนานส่งมารังแกคุณเฉียวครับ วีหังช่างมันเถอะนะนายมาช่วยทันแล้วแถมฉันก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรไม่ได้ฉันไม่ลงโทษอวีแต่จัดการคนของเขาแทนเพื่อให้หลาบจำซะให้เธอไม่กล้าทำแบบนี้อีกผิดแท้ทั้งหมดก็เป็นฝีมือของเฉียวชิงอี้ที่จัดฉากตกตาขึ้นมาก็เพื่อให้สซนอวีหังลงโทษฉันแบบที่ไม่ทันรู้ตัวงั้นก็เบาๆหน่อย ยังไงก็เ,เป็นคนขนนันเบาเลยไม่มีทางมันกระแกเธอฉันจะทำให้มันรู้สึงถึงการทรมานแบบตายทั้งเป็นสันดีเหรอ อย่าลองทออีกเลยยังไม่จบกล้ามารังแกคนตัวฉันแกก็ต้องชุดใช้อย่างสาสมหนึ่งสองสาม ไปเถอะสั่นไปเาวีดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป